เรื่องรวบแยกนะคะ เรื่องรวบแยกคือน้องๆก็จะรู้อยู่แล้วว่ารวบคือการเพิ่ม เพิ่มก็คือการนำนิ้วปุ๊บเข้ามาแบบนี้พร้อมกันนะคะ แยกก็คือการลดก็คือแยกนิ้วทั้งสองนิ้วออกพร้อมกันนะคะ อืม ตัวอย่างคือตัวอย่าง ตัวอย่างแรกนะคะ อืม เพิ่มหกค่ะ เพิ่มหกแบบนี้นะคะ ลดหก นี่ค่ะ เพิ่มหก ลดหก เพิ่มหก ลดหก แบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นเพิ่มแปดค่ะ ลดแปด เพิ่มแปด ลดแปด เพิ่มแปด ลดแปด แบบนี้ค่ะ เข้ามาพร้อมกัน แยกออกแบบนี้นะคะ ลดแปด เพิ่มแปด ลดแปดค่ะ เพิ่มแปด ลดแปด แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ